สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักสุผู้สุคนนะจ้าวันนี้ก็พบกับช่องแม่น้องเกดคือเก่านะจ้าเนาะวันนี้ก็จะพาขึ้นไปเลาะภูนะจ้าไปจ้าอันนี้เขาก็เห็นเห็ดแล้วนะจ้าดอกหนึ่งนะจ้าเนาะนี่จ้าเห็ดผึ้งเขาจ้าดอกแรกแหกหมานของเขานะจ้าเลยเช้ามื้อนี้นะจ้างามเลยจ้ากระตากับท่านในห้องนะจ้าดอกแรกแหกหมานมันหมานเด้อนะจ้าเนาะนี่นะจ้าเห็ดไข่เมื่อวานนี่จ้าที่เราเอาไปก็ยังเหลือจีได้น้อยหลายหลายเลยจ้านี่นี่จ้าใหญ่ได้หน่อยหนึงแล้วนะจ้าเนาะวันนี้เอาได้สองดอกเมื่อวานที่แม่น้องเกดพอได้หลายนะจ้ามึงเนี่ยนี่บานแล้วจ้าอืมนี่จ้าแหกหมานแหกหมานมันหมานนะจ้าเนาะอืมได้เห็ดอืมนางเอกเขานะจ้านางเอกมันหมานเด้อมันหมานจ้าแล้วก็งามเลยจ้าอืมหน้าแล่สามดอกจ้าจ้าจ้าเห็ดหน้าแล่นะจ้าเห็ดตึกฝนนะจ้ะเนาะดอกอยากอ่อนแหละนี่จ้านี่จ้าพี่น้องเห็ดละโงกน้อยดอกนึงจ้าละโงกเหลืองจ้าจ้าเห็ดน้ำหมากน้อยนะจ้าจ้าพี่น้องเห็ดน้ำหมากนะจ้ะเนาะจ้าจ้าดอกหนึ่งเออเอาได้วะเนาะดอกนี้ก็สิอ่อนหรือยังไงจ้ะท้องเห็ดนี่จะเป็นเห็ดดอกบางนะจ๊ะเนาะนี่นะท้องยังยังขาวอยู่จ้ะแต่อ่อนๆเป็นเห็ดดอกบางนะจ๊ะสองดอกนะจ๊ะสองดอกงามๆเลยจ้ะอืมจ้ามาจ้ากระตาเขาก็ได้ขึ้นมาพอแกงไงเนาะจ้าจ้าพี่น้องเห็ดละโงกจ้าละโงกขาวนะจ๊ะเนาะนี่จ้าจ้าพี่น้องสองดอกนะจ้านี่จ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้า อ่าแล่ จ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดงนะจ๊ะเนาะ จ้ะ จ้า เห็ดนาแลจ้า อืมดอกกำลังเกิดใหม่นะนะจ้ากำลังงามๆเลย จ้า นาแลจ้า นาแลดอกหนึ่งนะจ้า เห็ดนาเขียวจ้า เห็ดทานจ้า ทานดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ จ้า ไข่เห็ดละโงกนะจ๊ะเนาะ อุ้ยมื้อนี้ก็อยากบางแล้วจ้า เบาบางแล้วค่ะเห็ดละโงกก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะจ้า ดอกหนึ่งจ้า หนึ่งดอกหนึ่งดอก จ้า เนาะเพิ่นก็ให้ได้พอได้แกงอยู่ดอกเอ้ย จ้าถ้าก็เห็นรถสองคันหนึ่งได้มอเตอร์ไซค์นะ จ้าพี่น้องเพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันนะจ๊ะเนาะ พ้อกันทั้งคู่เลยจ้า <laughs> จ้าเห็ดมันปูจ้าดอกงามๆเลยจ้า
เขาบ่อยากเอาส่วนมากเขาจะหาเฮ็ดหา เฮ็ดละโงกหาแล้วอันนั้นเอามาปัจจัยเอาเห็น เห็นอยู่ดอก
แม่นค่ะที่ได้อยากได้คือเก่าหั่นล่ะ โอ้ เอิ้นหากันแล้ว ย่างไผย่างมัน ข่อยก็ถ่ายของข่อยไปอยู่เรื่อยๆค่อยหาไป อู้ยจ้าสะออนเห็ดมันปูจ้า พุ่นน่ะเอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ เจ้าขึ้นมาจากบ้านไหนจ้ะจ้า บ้านอันนี้นะบ่ท้องเปื่อยนะบ่ จ้า บ่ อยู่ใกล้ๆนะเตี้ย <laughs> ใกล้ๆกับภูนะเตี้ย จ้างามแท้ บ่ บ่เคยได้ไปฮอดจักเทื่อ จ้าเฮ็ดนาแลจ้า จ้า สวยๆเลยจ้า จ้าเห็ดน้ำหมากหนึ่งดอก
ข้อยก็ผ่านมาอยู่ข้อยบ่เห็น เฒ่าแห้ง
จ้า
ตัวเขาตำหู
<laughs> ตำหูก
อืมเขาตำหูโอ้ยเฒ่าล่ะสิได้ เขาตำหูตลอดเขาเลยใช้แว่นตามันงามเด้อบัดนี้ เวลาพอดีก็บ่เห็นได้บัดนี้
จ้า อืมงามไม่ใช่เงาเนี่ยสามดอก จ้า
เป็นอะไรนะบ่
บ่เฮ็ดอันนี้ละเฮ็ดมันปูนี่ เฮ็ดมันปูนั่นงามสิดอก
แซ่บบ่ได้เนาะ
สะอ่อน แต่กินก็บ่ปานใดดอกว่าแต่หัก
เอออยากกินแต่บ่ได้กินหลายปานใดดอกอยากเก็บหาอยากได้หาอยากไปดิ
สะอ่อนมันงาม แม่น
โอ้ยเหือแก่อันนี้คือได้เหือแก่ คือได้มันงามงาม นั่งให้ตาบ่ดี
อีจ้า น้ำหมากงามๆเลยจ้า แหลงามๆเลยจ้าบ่มีหมู่ซ้ำเกิดดอกเดียว เห็ดทานจ้า เห็ดทานสองดอก นะจ๊ะเนาะ จ้า จ้าดอก ทานน้อยนะจ๊ะเนาะเห็ดทานน้อย จ้า เห็ดผึ่งจ้าเห็ดผึ่งน้ำอ้อยนะจ๊ะเนาะ อืมสองดอกแล้วจ้า นี่นะจ้าอยู่ข้างทางยางเลยจ้า งามๆจ้าอยู่ใกล้ๆกันเมืองจ้านี่จ้า เป็นไข่เพิ่นนะจ๊ะเนาะ ไข่เห็ดละโงก จ้า สวยๆเลยนะจ๊ะเนาะ งามๆเลยเพิ่นน่ะ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้า น้ำหมากจ้า หมากสวยๆเลยนะจ้าน้ำหมาก ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง เห็ดโงกเหลืองดอกนึงจ้า ไข่เห็ดละโงกจ้า สองอันนะจ้า อันนี้เน่าเลยนะจ้า มันเกิดอีกแล้ว แต่อันเดียวจ้า จ้าเห็ดกระแป้งนะจ้ะเนาะ ดอกแข็งๆงามๆเลยจ้า นี่จ้าเห็ดกระต่ายเห็ดแม่น้องเป๊ะน้องเกดนะจ้ะเนาะ จ้า สองคนหานะจ้ามากับพ่อบ้านคือเก่าจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้อง เห็ดไอ้ เห็ดกอขาวนะจ้ะเนาะ นี่จ้า จ้าเห็ดน้ำหมากกันนะจ้าแต่ว่ามัน เป็นเห็ดสีขาว จ้า กอขาวเพิ่นเริ่มจ้ะ หมอหมู่หม่องเดียวกันนะจ้ะเนาะ นี่จ้า เห็ดกอขาวจ้าตอนเนี้ย จ้าเพิ่งขมนะจ้า เพิ่ง นี่จ้าสี่ดอกจ้า เห็ดเผิ่งขมจ้า ขมดอกหนึ่งนะจ้า พี่น้องนี่จ้า เห็นอยู่บ่จ้าเห็นไหมแม่น้องเกดบ่จ้า โอ้ยนี่จ้านี่จ้า นี่จ้าเด้อนับเด้อจ้าเด้อ หนึ่งสองนะจ้าเนาะ นี่จ้า สามจ้า ขึ้นไปเรื่อยๆเลยจ้า สามแล้วนะจ้า สี่ห้า หกจ้าหกดอกจ้ามาเก็บกันเลยจ้า เก็บกันเลย อืมเก็บมันๆแล้วจ้ามันๆดอกยังนุ่มๆอยู่นะจ้า โอ้ย จ้าสองดอกแล้วจ้า ดอกที่สาม นี่นะจ้า โอ้ย ไปข้างล่างต่อเลยจ้า จ้าดอกนี้นะจ๊ะเนาะโอ้ย งามเลยจ้า นี่นะจ้าดอกนี้จ้า นี่นะจ้าดอกนี้จ้า จ้าดอกน้อยดอกนึงจ้า โอ้ย สอนแม่น้องเกดปะจ้า แม่น้องเกดก็เคยได้นะจ๊ะเนาะ ปล่อยเลยจ้าพี่น้อง งามงามเลยจ้า สองดอกนี้ กำลังงามงามเลยนะจ๊ะเนาะแม่น้องเกดสิตัดเอาแต่นี้ไว้เพิ่นเกิดอยู่นี่จ้า ตัดเอาแต่นี่นะจ๊ะเนาะ หากเพิ่นเพิ่นไว้เกิดอยู่นี่ต่อจ้า จ้า งามงามเลยจ้ามื้อนี้นะ แม่น้องเกดมาไกลแล้วจ้ามื้อนี้ขึ้นมาภู สูงสูงเลยแล้วจ้ามื้อนี้นะ เพื่อมาตามหาเห็ดตัวนี้แหละจ้า เพื่อมาตามหาเห็ดผึ้งแดงนะจ๊ะนะผึ้งนกยูงเนาะ เดี๋ยวต่อเลยจ้าใกล้ๆกันนี่แหละจ้า โอ้ยละจ้าดอกใหญ่แล้วจ้าดอกนี้ อืม มองเดียวกันเลยจ้านี่นะ จะเป็นสิบดอกกันเนาะจ้าเนาะมองเดียวกันนี่เนาะ จ้า สวยๆเลยปล่อยเลยนะจ้าเนาะ อือหือ โอ้ยหัวหลุดแล้วจ้า จ้า งามเลยนะจ้า อืมแม่น้องเกดถ้าก็ได้เก็บจะดีใจเด้ กดฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะจ้ากดไลค์กดแชร์เลยจ้า อีกจ้าอีกดอกนึงนะจ้า จ้า อืมนี่จ้า อืมท้องอยากเขียวแล้วนะจ้าแต่ก็ยังได้อยู่จ้า ยังบ่ทันได้เฒ่าปานใดนะจ้าเนาะ นี่จ้า สวยเลยจ้าหัวแดงๆเลย จ้า ที่ละโงกบานจ้าละโงกขาวบานเนาะ ดอกหนึ่งจ้า พี่น้องไงหยังเฮ็ดพี่น้อง ตายแล้วน้องมีน้องเอ้ยจะมางามจ้าจ้ามาเบิ่ง ซอยแม่น้องเกดนะจ้า โอ้ย เห็นนะ สองสี่ หกดอกเลยจ้าหมู่นี่นะจ้าหกดอก อืมกำลังงามเลยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าเด้อให้แม่น้องเกดให้เด้อจ้า อุ้ยขึ้นเทิงขี้ดินหน่อยๆเองเด้อจ้า บ่ได้นั่นอยู่เลิกเด้นี่นะ ติดขี้ดินน้อยๆหนึ่ง บ่มีบ่ อืมพระเอกก็จะนี่พระเอกพระเอกไง โอ้ย เต็มจอเลยจ้าเต็มจอเลย อืม เคยพ่อเคยเห็นนะจ้าเนาะเห็ดละโงกยักษ์จ้ามันใหญ่แท้ อ่าสอนแม่น้องเกดจ้าป่ะจ้า ปฏิโต้ยกำลังงามๆเลยนะจ้า ท่านในบ้านเขาแม่นมืออื่นละบานมาแล้ว สองสี่หกเจ็ดดอกจ้า หมู่นี่นะเจ็ดดอกเลยจ้านี่นะ ป้าที่เจ้า จ้าไปเอาดอกบานเนาะจ้าบัดนี้ใกล้ๆกันนี่จ้า เก็บดอกบานต่อนะจ้า เก็บดอกจูมเมื่อกี้นี่จ้าใกล้ๆกันละหมู่เดียวกันนะจ้า โอ้ย เสียดายเด้อนะจ้าเสียดายบานเด้ จ้าเอากับตัด ตัดนี่แล้วนะจ้าเนาะ อืม แต่หมดนะจ้า หมดงาม จ้า เสียดายเป็นบานนะจ้ะเนาะ ก็เป็นซ้ำบางอย่างนี่ของพอดี น้องนี่จ้า เห็ดกอแดงน้อยนะจ้าเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะจ้านี่ เจ้าก็อย่าตากแดดนะกว่า อย่าเหยียบกวาดกวาดไว้เฮานะ โอ้ยพี่น้อง งามไม่ใช่เนาะจ้าพวกนี้น่ะ อืมแต่ดอกเขากำลังเกิดแล้วจ้า แต่เนาะ เห็ดเผิงอหย่างเนาะจ้านี่นะ แม่น้องเกดก็บ่จักเนาะจ้าจ้าสิเก็บไปก่อนจ้า เขาเอิ้นเห็ดเผิงหยังก็เผิงเขากำบ่จ้าคือเผิงน้ำอ้อยเนาะจ้าเนาะ พิกัดมื้อนี้ก็แม่น้องเกดเก็บอยู่ภูบักเค็งเด้อจ้าเด้อ แต่ว่า แม่น้องเกดย่างมาทางหลังภูไปเด้อจ้ามื้อนี้จังได้พ้อเห็ดหลายๆอย่างเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเห็ดบ่เคยได้ก็ได้เด้อจ้า เห็ดน้ำผึ้งน้ำดำนี่จ้าเห็ดผึ้งน้ำดำนี่เนาะ สองดอกแล้วจ้า จักเขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยังเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดกอจ้าเห็ดกอดอกหนาเด้อจ้าบ่บ่แม่นกอใหญ่จ้า กอ น้อยเฮาจ้าเนาะแต่มันดอกดอกหนาเด้อจ้าเกิดเป็นหมู่เด้อจ้า นี่จ้า นี่จ้าพวกนี้น่ะ โอ้จ้า เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะจ้าเนาะ จ้าเก็บเลยจ้าบัดนี้ มาเด้อจ้าพี่น้อง ยื่นมือเข้ามาเก็บแล้วจ้ามาเก็บกับแม่น้องเกดเด้อจ้า โอ้ยหัวขาดซ้ำ จ้า ดอกก็พอดีงามเลยเนาะจ้าเนาะ อืมอันนี้แม่น้องเกดสิบ่เอาดอกจ้า ยังน้อยอยู่เนาะไว้เพิ่นใหญ่ซะ ให้คนอื่นมาทำหลังนะจ้าเพิ่น มันใหญ่เพิ่นได้เก็บจ้า โอ้ย แม่น้องเกดก็เลย ล้นตะกร้าเลยเด้อจ้า แน่น่ะ มาสองตะกร้าจ้ามื้อนี้น่ะ นี่จ้ามาเก็บทางนี้แล้วจ้า โอ้ยรุดละรุดละ นี่จ้าดอกน้อยๆเพิ่นก็หลายอยู่นะจ้าเนาะ นี่ดอกเกดบ่เอาดอกจ้าเดี๋ยวจะเอาดอกพอดีแกงนะจ้ะเนาะดอก ไม่หยัง นี่จ้า นี่จ้า ดอกกำลังงามๆเลยนะจ้า อืม อันนี้ก็บางเนี่ยมือแม่น้องเกดถือมัน นี่ก็น้อยๆแล้วจ้าปิดไว้ จ้า มีดไหมเนี่ย เห็นบ่ ไข่เห็ดแล้วเนาะ อันนี้ก็บางแน่จ้า จะไปสั่งกินเพิ่นหมดเลย จ้ายังได้ไข่หนึ่งเนาะ ได้ไข่หนึ่งจ้าเห็ดละโงกขาวจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดเพิงยังนี่จ้าเห็ดได้อีกแล้วจ้าหมู่หนึ่ง จ้า สี่ดอกเลยเนาะจ้าเนาะ จ้า แม่นเห็ดเพิงเขากำบ่จ้า นี่จ้าท้องแหล่ๆนี่จ้า แม่นเห็ดเพิงเขากำอยู่บ่จ้า น้องเกดบ่เคยเก็บไปจ้าเห็ดเพิงอันนี้นะ จ้า นี่จ้าพี่น้อง น้องเกดเลยบ่มีกระตาสิใส่เลยจ้าให้พ่อเรื่อยๆจ้า นี่จ้าเห็ดเพิงนกยูง น้องเกดแม่น้องเกดก็บ่ได้ถ่ายจ้าตอนนี้นะมันดอก เกดนั่นแน่นะจ้ามันบานแม่น้องเกดเลยบ่ได้ถ่ายนะจ้าเนาะ เต็มกระตามาเลยจ้า นี่นะจ้าผลงานของแม่น้องเกดมื้อนี้นะจ้า ผลงานเฮาหาเห็ดมื้อนี้นะจ้าเนาะ ตะกร้านี่จะเป็นเห็ดรวมเลยจ้า เห็ดสมปีนะจ้าเนาะ เห็ดละโงกปนกันอยู่จ้าเห็ดละโงกตะกร้านี่ก็มีจ้า มื้อนี้น่ะหมานสู้เห็ดนะจ้าเนาะเห็ดเผิ่งเขาก็ได้เด้อจ้า เห็ดเผิ่งเขา เห็ดเผิ่งอันนี้ละจ้านี่เห็ดเผิ่งดำๆนี่ก็ก็ได้เนาะจ้าเนาะ เห็ดเผิ่งนกยูงเห็ดละโงกจ้าอยู่ข้างล่าง ตะกร้านี่จะมีเห็ดละโงกกับเห็ดเผิ่งนกยูงแล้วจ้า ตะกร้านี่จะเป็นเห็ดรวมนะจ้าเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่น้องเกดนะจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องแม่น้องเกดนะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดก็ต้องขอตัวกลับลงไปก่อนนะจ้า พบกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า